สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับก็กลับมาพบมาเจอกับผมกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ผมหายหน้าหายตาไปหลายวันเลยนะครับเนื่องจากโดนไข้หวัดเล่นงานเอานะนะครับก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับฟุตบอลก็พอมีอยู่บ้างนะครับผมคัดมาสามคู่มาวิเคราะห์กันในวันนี้ทั้งหมดทั้งสามคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ และคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกเซกุนดาดิวิชั่นหรือว่าเป็นลาลิก้าสองของฝั่งลีกสเปนนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเอลเช่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันดอร่า ซี เอฟ นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอมานูเอลมาติเนสบาเลโลนะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเอลเช่ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสองของศึกลาลิก้าสองนะครับก็แข่งไปแล้วเก้านัดชนะสองเสมอสามแพ้ไปสี่เกมยิงได้ห้าเสียไปสิบเอ็ดประตูมีอยู่เก้าคะแนนส่วนฝั่งอันดอร่าอยู่อันดับที่สิบเจ็ดแข่งไปแล้วเก้านัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปห้าเกมยิงเก้าเสียไปสิบสี่ประตูมีอยู่สิบคะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอลเช่ครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอลเช่ไปแพ้ให้กับสปอร์ติ้งคิกอนไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของเอลเช่ในรอบห้าเกมเอลเช่พาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่งอันดอร่าฟอร์มห้านัดหลังสุดอันดอร่าก็ชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อันดอร่านะครับเปิดบ้านแพ้กับเรอัลซาราโกซาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของอันดอร่าในรอบห้าเกมอันดอร่าพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอลเช่ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคาไหลลงนะราคาไหลลงมาที่เอลเช่ต่อที่ราคาปอถ้าเราไปต่อฝั่งเอลเช่ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ถ้าเราไปลองฝั่งอันดอร่าราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสอง นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนนในลีกเนี่ยก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ เป็นอันดอร่าทีมเยือนนะครับมีคะแนนมากกว่าเอลเช่เจ้าบ้านอยู่เพียงแค่หนึ่งแต้มเพียงเท่านั้นนะครับแต่อย่างที่บอกครับทั้งสองทีมฤดูกาลนี้เปิดลีกมาไม่ค่อยสวยเลยนะครับซึ่งถ้ามองถึงภาพรวมของฟอร์มการเล่นก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งสองทีมนะครับอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีโดยเฉพาะในช่วงสามเกมหลังสุดของทั้งสองทีมมีแพ้ไปสองเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมเรียกได้ว่าฟอร์มของทั้งสองทีมนี้แทบจะไม่ต่างกันเลยบวกกับทั้งสามเกมหลังสุดของทั้งสองทีมก็ไม่เคยทำเงินจากการลงเล่นมาสามเกมหลังสุดนี้เลยนะครับซึ่งจากฟอร์มการเล่นเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีบวกกับ head to head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันเลยเกมนี้เป็นเกมแรกที่ ทั้งสองทีมจะได้โคจรมาเจอกันนะครับแต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจครับเกมเหย้าเกมเยือนของทั้งสองทีมนะครับเอลเช่เนี่ยฤดูกาลนี้เล่นเกมเหย้าเล่นในบ้านไปห้านัดแล้วนะครับชนะไปสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมก็ถือว่าผลงานในบ้านของเอลเช่ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับส่วนเกมเยือนของอันดอร่าฤดูกาลนี้เล่นไปแล้วสี่เกมนะครับชนะได้เพียงแค่หนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมเกมเยือนของอันดอร่าเนี่ยเสียประตูไปถึงสิบประตูนะแล้วก็ยิงได้เพียงแค่ห้าลูกเพียงเท่านั้นเองนะครับก็ตรงนี้ครับบ่งบอกว่าอันดอร่าเนี่ยมีเกมเยือนที่ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเกมนี้อันดอร่ามาเยือนเอลเช่ส่วนตัวผมมองว่ามีโอกาสสูงมากนะที่คู่นี้อาจจะไปออกที่หน้าเสมอบวกกับคู่นี้ครับราคาไหลนะครับก็เรียกได้ว่าจากแรกเริ่มเดิมทีเป็นราคาเจ้าบ้านอย่างเอลเช่ต่อที่ราคาครึ่งลูกเนี่ยหลายๆสำนักนะครับก็เป็นราคาครึ่งลูกหมดเลยแต่ว่าราคาณตอนนี้ราคาไหลลงมาที่เป็นฝั่งเอลเช่ต่อที่ราคาปอเนี่ยคู่นี้ผมมองว่าราคาไหลลงแบบนี้ส่วนตัวผมมองว่าอยู่บนรองน่าสนใจมากกว่าฉะนั้นด้วยฟอร์มการเล่นและก็มาตรฐานทีมของทั้งสองทีมเนี่ยไม่ต่างกันสักเท่าไหร่บวกกับทั้งสองทีมช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับผมมองว่าวันนี้คู่นี้อาจจะไปออกที่หน้าเสมอถ้าผลไปออกที่หน้าเสมอส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างอันดอร่าคาดว่าวันนี้อันดอร่ามีดีพอที่จะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับยังอยู่กันที่ศึกเซกุนดาดิวิชั่นหรือว่าลาลิก้าสองของสเปนนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างบียาเรอัลเบนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสปันญ่อลนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามราเซมาริกาจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับบียาเรอัลตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่แข่งไปแล้วเก้านัดชนะสองเสมอสี่แพ้ไปสามเกมยิงได้สิบสี่เสียไปสิบสี่ประตูมีอยู่สิบคะแนนส่วนฝั่งเอสปันญ่อลนะครับก็นำจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วเก้านัดชนะหกเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สิบเก้าเสียไปแปดประตูมีอยู่ยี่สิบคะแนนครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันนะเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในฤดูกาล บี เอล ครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งแล้วก็เสมอไปสี่เกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้ บี เอล ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ บี เอล เบนะครับไปเสมอกับเรเวนเต้มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของ บี เอล ในรอบห้าเกม บี เอล เบ นะครับก็ทำเงินไปที่สี่เกมยกไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งเอสปันญ่อลฟอร์มห้านัดหลังสุดเอสปันญ่อลชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอสปันญ่อลนะครับบุกไปเอาชนะกาตาเคน่าไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของเอสปันญ่อลในรอบห้าเกมเอสปันญ่อลพาทำเงินไปที่สามเกมพารบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับแรกเริ่มเดิมทีดูเหมือนว่าจะเป็นทีมเยือนอย่างเอสปันญ่อลต่อที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็ดูเหมือนว่าหลายๆสำนักราคาจะไหลไปที่เอสปันญ่อลต่อที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาไหลไปที่เอสปันญ่อลทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งครบลูกถ้าเราไปลองฝั่ง บี เอล บี นะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ถ้าเราไปต่อฝั่งเอสปันญ่อลราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานในลีกเนี่ยก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับ บี เอล บี ก็ถือว่าผลงานนิ่งๆทรงๆแล้วก็ผลงานในลีกไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ว่าที่โดดเด่นก็จะเป็นทีมอย่างเอสปันญ่อลที่ ณชั่วโมงนี้ครับนำจ่าฝูงอยู่โดยการที่เอสปันญ่อลมีอยู่ ยี่สิบ คะแนนจากการลงเล่นไป เก้า นัด เรียกได้ว่าทั้ง เก้า เกมเนี่ยเอสปันญ่อลแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็ชนะไปถึง หก เกม บวกกับเกมรุกของเอสปันญ่อลก็น่าสนใจนะครับจาก เก้า เกมเนี่ยกดไปถึง สิบเก้า ประตูแล้วก็เสียไปเพียงแค่ แปด ประตูส่วนทางกับฝั่ง บี แอล บี นะครับที่เกมรุกแล้วก็เกมรับเนี่ยก็ถือว่าผลงานเทียบเท่ากันเลยนะเกมรุกยิงได้ สิบสี่ เกมรับก็เสียไป สิบสี่ ลูกนะครับบวกกับภาพรวมของฟอร์มการเล่นเนี่ยโอเคแหละ บี แอล บี นะครับถือว่ามีฟอร์มที่ก็ค่อนข้างจะดีนะเนื่องจาก บี แอล บี ครับไม่แพ้ใครมา ห้า เกมแต่ว่าจะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่แล้วก็มีเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวแต่ว่า บี แอล บี นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมทำเงินในช่วงหลังนี้ก็ว่าได้จาก ห้า เกมนะครับ บี แอล บี ทำเงินไปถึง สี่ เกมเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งเอสปันญ่อลก็แน่นอนครับฟอร์มก็ค่อนข้างจะดูดีนะถึงแม้ว่าจะมีบางเกมที่เอสปันญ่อลจะสะดุดหลุดไปเสมอหรือว่าไปถึงแพ้นะครับแต่ผมมองว่าช่วงนี้เอสปันญ่อลก็กลับมาคืนทรงอีกครั้งหลังจากที่ สอง เกมหลังสุดเอสปันญ่อลก็เก็บชนะมาได้ สอง เกมรวดและเรามาดูราคาไหลของคู่นี้กันหน่อยนะครับก็คู่นี้อย่างที่บอกครับแรกเริ่มเดิมทีนะเป็นทีมเยือนเอสปันญ่อลต่อที่ราคาครึ่งลูกเนี่ยราคาหลายๆสำนักไหลไปตรงกันหมดเลยนะครับไหลไปที่เอสปันญ่อลต่อที่ราคาครึ่งลูกด้วยราคาที่มันไหลขึ้นแบบนี้นะครับผมมองว่าวันนี้ทีมเยือนมีโอกาสบุกมาเก็บ สาม แต้มได้ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพทีมฟอร์มการเล่นรวมไปถึงชั่วโมงนี้เอสปันญ่อลอยู่ในช่วงที่ฟอร์มสดจัดถึงแม้ว่า บี แอล บี นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมจอมเสมอแต่เกมนี้ผมอ่านว่าทีเด็ดทีขาดเอสปันญ่อลดูดีกว่ายิ่งราคาไหลขึ้นแบบนี้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเอสปันญ่อลถ้าเราเลือกเชียร์เอสปันญ่อลในวันนี้นะครับเราก็จะมีลุ้นอยู่สองอย่างนะครับไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับปิดท้ายกันที่ศึกลีกวันอังกฤษนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเบอร์ตันอัลเบี้ยนจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของเคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามปิโรลี่สเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเบอร์ตันครับอยู่อันดับยี่สิบแข่งไปแล้วสิบเอ็ดนัดชนะสองเสมอสี่แพ้ไปห้าเกมยิงได้แปด เสียไปสิบห้าประตูมีอยู่สิบคะแนนส่วนฝั่งเคมบริดจ์อยู่อันดับที่สิบห้าแข่งไปแล้วสิบนัดนะฮะชนะสี่เสมอสองแพ้ไปสี่เกมยิงได้สิบเสียไปสิบเอ็ดประตูมีอยู่สิบสี่คะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเบอร์ตันครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นเคมบริดจ์เก็บชัยชนะไปได้สามนัดนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเบอร์ตันเก็บชัยชนะไปได้สามแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้เบอร์ตันไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบอร์ตันเปิดบ้านเอาชนะวีแกนแอตเลติกไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของเบอร์ตันในรอบห้าเกมเบอร์ตันพาทำเงินไปที่สี่เกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเคมบริดจ์ฟอร์มห้านัดหลังสุดในรอบห้าเกมหลังสุดนี้เคมบริดจ์ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับก็มีเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เคมบริดจ์เปิดบ้านแพ้กับบาร์ลี่ไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์ผลประกอบการของเคมบริดจ์ในรอบห้าเกมเคมบริดจ์พาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเปิดมาที่ราคาเสมอ แต่ว่าราคาณตอนนี้หลายๆสำนักก็ไหลไปตรงกันนะครับไหลไปที่เจ้าบ้านอย่างเบอร์ตันต่อที่ราคาปปราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ไหลมาที่เบอร์ตันต่อที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งเบอร์ตันราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า ถ้าเราไปลองฝั่งเคมบริดจ์ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองผิวเผินเนี่ยผลงานบนตารางคะแนนก็เป็นเคมบริดจ์ทีมเยือนนะฮะทำผลงานได้ดีกว่าเคมบริดจ์นะครับอยู่อันดับที่สิบห้ามีอยู่สิบสี่คะแนนจากการลงเล่นไปสิบนัดเนี่ยมีคะแนนมากกว่าเบอร์ตันอยู่ที่สี่คะแนนด้วยกันแต่ถ้าเรามามองถึงภาพรวมของฟอร์มการเล่นจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งสองทีมนะครับอันดับตารางคะแนนกับฟอร์มการเล่นสวนทางกันเลยเบอร์ตันนะครับที่อยู่อันดับที่ยี่สิบอยู่อันดับต่ำกว่าทีมเยือนอย่างเคมบริดจ์นะแต่ว่าผลงานของห้านัดหลังสุดถือว่าทำผลงานได้ดีหลังจากที่ห้านัดหลังสุดเบอร์ตันไม่เคยแพ้ใครเลยแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะได้ถึงสามเกมบวกกับจากห้าเกมหลังสุดนี้เนี่ยเบอร์ตันทำเงินไปถึงสี่เกมนะสวนทางกับฝั่งเคมบริดจ์ที่ห้าเกมหลังสุดทำเงินไปเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยจากรอบห้าเกมหลังสุดแล้วก็มีเกมแพ้ไปถึงสามเกมตรงนี้ก็บ่งบอกว่าทั้งสองทีมนะครับฟอร์มสวนทางกันอย่างแรงก็ต้องยอมรับเลยว่าณชั่วโมงนี้ถึงแม้ว่าเบอร์ตันอันดับตารางคะแนนจะไม่ดีนะแต่ฟอร์มการเล่นนี้ถือว่าดีจะจัดเลยถ้าเทียบกับเคมบริดจ์ที่เรียกได้ว่าฟอร์มค่อนข้างจะห่วยเอาเรื่องฉะนั้นครับคู่นี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยพิจารณาจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาเนี่ยผมมองว่าวันนี้เบอร์ตันน่าสนใจมากกว่าบวกกับราคารายวันนี้ก็ถือว่าไปทิศทางเดียวกันหมดเลยนะจากราคาเสมอตอนนี้เป็นเจ้าบ้านอย่างเบอร์ตันต่อที่ราคาปปเนี่ยผมมองว่าราคาที่มันไหลขึ้นแบบนี้ไปอยู่เจ้าบ้านจะได้ลุ้นมากกว่าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเบอร์ตันจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้งสามคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้งสามคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับเอลเช่กับอันดอร่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเอลเช่ต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่อันดอร่าคู่ที่สองครับ บี แอล บี กับเอสปันญ่อลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเอสปันญ่อลต่อที่ราคาครึ่งกบลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เอสปันญ่อลและคู่ที่สามเบอร์ตันอัลเบี้ยกับเคมบริดจ์ยูไนเต็ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเบอร์ตันเจ้าบ้านต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เบอร์ตัน กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไป อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ไลน์นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะตัวทีเด็ด วี วี ไอ พี กันนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางผู้ประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ